เฮ้ย มันมีสะท้อน <laughs> โคตรเจ๋ง อันนี้เจ๋งจริง อันนี้ผมต้องได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนเหรอเนี่ย เอาว่ะ อันนี้คือมันอุ้ยมันจะสว่างขึ้นเหรอ อ้า <laughs> หัวเราะเป็นต้นไม้ ตบมือไม่ได้ว่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เฮ้ย เราไหนเราลองลองร้องเพลงดีๆดิ อันนี้เสียงร้องเพลงเหรอวะเนี่ย อันนี้คืออ๋อเราเดินซ้ายขวาได้นะครับ W คือการจัมป์ โอเค ไหนเราลองร้องเพลงสิ อี สี่ อ๋อ setting นะครับ อุ้ยมืดจัดเลยต้องร้องเพลงเปิดไฟ วิ แสง <laughs> วิแสงวิอย่างชอบเลยโอ้โหสว่าง อุ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ คน อะไรก็ไม่รู้ครับ ตรงนี้นะเราต้อง แม่ง เอาละครับเราต้องร้องเพลงเนี่ย ไม่มันน่ากลัวเนี่ยตัวน้องออกจะน่ารักแต่มันมีอะไรมืดๆไม่รู้นะครับ อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้ผมมาถูกทางหรือเปล่า นั่นน่ะสิ ไม่รู้แล้ว ที่มันมีเสียงสะท้อนแล้วแบบ เออว่ะ เราไม่รู้เลยครับว่า เออ เสียงที่พูดออกไปกับเสียงที่มันสะท้อนเนี่ย มันเหมือนกันหรือเปล่า อุ้ย โหอย่างยิ่งใหญ่ นาฬิกาพัง ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมายความว่าไงกรีดได้ไหม ไม่ได้ งานหยาบเลยไงอันนี้อ๋อ เขาไม่ทำอะไรเราตกใจ นึกว่ากรีดไล่ผี โอ้โห ไม่ใช่อย่างที่คิด โอเคครับเราต้องรีบไปนะอันนี้อะไรครับเนี่ยอ้า อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยกล่องกล่องขยับไม่กด โด ไม่ได้ว่ะโด เลอ่ะไม่ได้ว่ะมันต้ แบบ เออเขาเรียกว่าไงนะตื่นเต้นหน่อยมันต้องแบบ อ๋อเราต้องกระโดดด้วยว่ะ <laughs> นึกว่าเอากล่องเข้ารู โอเคครับเรามาโผล่ข้างข้างในนี่มันคือที่ไหนวะเนี่ย ผมได้อย่างชอบเลยมัน อันนี้ครับน่าจะต้องใช้เสียงขึ้นลิฟต์นี่ไง ไม่ได้ว่ะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ หมดลมหมดลมหายใจ ไม่ได้ ต้อง โอ้ยเจ็บคอเนี่ย วิเอาว่ะอันนี้คืออะไรครับเนี่ย เรา มาเปิดสวิตช์หรือเปล่าเนี่ยเราก็เดินกลับลงไปข้างล่าง ใช่ไหม นี่ไงโอ้ต้อง <laughs> ใช้เสียงอีก <laughs> หัวเราะแล้วกัน <laughs> ข้างนี้ครับข้างนี้ข้างนี้มีกล่อง ต้องต้องย้ายกล่องใช่ไหมเฮ้ย โอ้ยหมดแรงต้องเอากล่องขึ้นมาด้วยเงี้ย งี เงี้ย งูอ่ะ เงือ เงือ เฮ้ยไม่ได้ เงือ เงี้ย งู เรียบร้อยครับดูดี <laughs> อุ้ย เงียบ เอ่อ มัน ลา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  ไปต่อ ผมว่าคนดูคลิปนี้น่าจะรำคาญ <laughs> รำคาญผมนี่แหละเออ โอ้เหนื่อยเล่นไปเหนื่อยไป <laughs> เอาละครับเอาละครับ ลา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  เสียงไม่พอ โอ้โห โอ้ไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับเหนื่อยอันนี้เหนื่อยจริง <laughs> ผมไม่ทำเสียงให้มันเพราะๆยังไงอะ ต้องแบบ พอป่าวะไม่น่าพอโอ้โหอันนี้กล่องใหญ่งานหยาบแล้ว โอเคโอเคโอเคยังได้อยู่ครับตรงนี้ นะโม นะโม สวัสดีครับฮัลโหล อ่าไม่ติดว่ะเฮ้ยมันเสีย ต้องซ่อมซ่อมไงวะ หาที่ซ่อมก่อนนะครับ เออ อา ขำอะไรวะเนี่ยนะโม นะ นะ อา อาอาอา อา อา ไอ วันนี้ไงขึ้นได้ โอเค ต้องไปไหนวะข้างบนเหรอบันได อ้า ไม่ใช่วะ แป๊บนึงนะครับผมหาทางไปไม่เจอ ข้างนอกเหรอ เอาว่า มาข้างนอกเฉยเลยตรงนี้มีลิฟต์ครับ ไม่ได้ มันต้อง <laughs> โอ้ จะปล่อยคลิปนี้ลงช่องดีไหมเนี่ย <laughs> อะไรไม่ ผมว่ามัน <laughs> มัน โอ้โหบอกเลยว่าแก้วหูน่าจะอักเสบนะครับอ่า อ๋อต้องรอมันปิดไฟ ถึงจะขึ้นได้โอเคอันนี้เปิดไฟอยู่เราต้องรอ เออไปเร็ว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 เออเฮ้ยเฮ้ยกลับโอ้โหพักไม่ได้เออ โอ้ไม่แผ่วเลยเสียงกู อ่า เอ้ยอันนี้เปิดไฟ อ๋อมีไว้ทำไมวะ อันนี้ผมว่าไม่ได้วะ <laughs> ผมว่าต้องเรียกตัวช่วย แบบสักครู่นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมมา อธิบายก่อนคร่าวๆนะคือเกมนี้มันจะใช้เสียงในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งเวลาเราพูดเนี่ยเราจะได้ยินเสียงตัวเองสะท้อน <laughs>
ตลกอ่ะ
นี่มันเราเราจะขึ้นลิฟต์เนี่ยเราต้องใช้เสียงแบบว่าไหนลองลองแบบว่าลองแบบว่าโอเปร่าดิ
โอ้ โห
<laughs> บอกกันนะอัดลงช่องเนี่ยน่าจะไม่มีใครดูแสบแก้วหู
จริงปะเนี่ย
อันนี้อันนี้กล่องกล่องนะเราต้องค่อยๆค่อยๆยกมัน
ยกยกยังไง อย่างนี้ก็ได้เหรอ
แง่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 โอเคนี่อะไรเนี่ยเอากล่องมาด้วยเอากล่องมาด้วยแน่นอนอ่า <laughs> อันนี้เนี่ยช่วยกันออกเสียง
เอากล่องไปด้วย ไอ้เพลงอะไรอ่ะไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ทำไมถึงไม่ใช่ร้องเป็นเพลงก็รู้สึกว่ามันเพี้ยน
เสียงหมดมันไม่แผ่วเลย อันนี้อะไรเนี่ย อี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 อ
มันขยับ
ี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหหนักนะเนี่ย
เอาเอาเอาเขาเขาลองนะ อ้า
อะไรอะไรอะอะไรอะ
น่ากลัว น่ากลัว เราเราผ่านไปได้ไหมอ่ะ
ต้องเขาเขาต้อง
อ่ะอ่ะลอง
เอาว่าไม่ได้กินหรอก
โอ้ เชงเดลี่ โอ้เดเชงเดลี่
เสียงเขาเรียกไงเส้นเสียงอักเสบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ว้าว
อะไรวะ
ร้องเพลงไปด้วยได้ไหม เฮ้ย อะไรมาเหรอ น่ากลัว อะไรอ่ะ ทะเลดำ
เฮ้ย
เฮ้ย
บอสเหรอ
ตัวใหญ่เหรอ
อ้า อย่าทำน้อง อย่า อย่า อ่า ปลดล็อกความสำเร็จ อ่ะ อ่ะ
Do it I sing
อุ้ย น่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาว่า
ว้าว ว้าว เสียงแก้วหูแม่
ต้องอ่า
อ่า
ร้องต่ำอ่า
อู้
อ่า อ่า อ่าไม่เล่นแม่ง
อ้าว
<laughs> พอแค่นี้นะคุณผู้ชมครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับ
อะไรวะเนี่ย
รีฟัน รีฟันรีฟัน
รีฟันเพราะ
เจ็บคอ
เจ็บคอ